ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ ตอนนี้ผมอยู่กบินทร์บุรีครับจังหวัดปราจีนกำลังเดินทางเมียบ้านพี่น้อง เบิ่งอุปกรณ์นะครับเรื่องรถ คนมักนกกับมีแต่กรงนกแล้วพี่น้องนี่กรงนี้สั่งมาแต่ สุโขทัยบ่ครับพิษโลกนี่แหละ อุตรดิตถ์บ่ได้ครับอุตรดิตถ์เนาะบ่ทันได้แกะนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนอยู่บ้านพุ่นละนี่ก็กรง นะครับเสียเมื่อบานไปไว้บ้านน้ำนกกะเพื่อได้ใส่นกมานะครับวันนี้ก็พะเนียดไม้แก่นขามหลังน้อย ประมาณนี้แหละพี่น้องครับเดี๋ยว ไปฮอดบ้านจังว่ากันครับผมตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้คุณพ่อมานำครับมายามร้าน ครับ ครับพี่น้องครับพอดีมาถึงบ้านในมือนี้มือที่ สองแล้วล่ะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าเพิ่งได้เฮ็ดคลิปนะครับผม อันนี้พามาเบิ่งกรงที่ผม พอดีเป็นกรง ที่เขาเจ้าหอยโซ่อยู่หน้าร้านนะครับเป็นกรงที่บ่ผ่านการใช้งานนะครับสั่งมาจาก พี่น้ำฝนนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์พี่น้อง270 บาทนะครับรวมทรงรวมถาดห้องขี่น้ำมาสั่นว่าเอามาเหลือแต่ใส่ขวดน้ำใส่นี่นะครับพี่น้อง ฝีมือทาง อุตรดิตถ์ครับกับพ่อใส่ครับพี่น้องถือว่าฝีมือพ่อใส่เนาะ นะครับพ่อได้ขังนกเฉลย ครับผมนี่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็เบาดี ไม้ไผ่ก็แก้อยู่ครับพี่น้องหรือเบิ้งก็ใส่ได้ครับใส่ได้ผ่าน นะครับประตูก็พอดีนะครับสำหรับใส่เฉลยนกช่ำครับพี่น้อง ครับเบิ้งไกลๆ270 บาทครับ ราคามาพร้อมกรงพร้อมนี่เอาแต่แก้วจากกล้องมาหันครับนี่ครับพี่น้องกล้องก็ได้ นะครับ ครับพี่น้องอันนี้เป็นเจ้าดาวรุ่งนะครับลูก75นี่ที่ผมเสียวลงไป สมุทรปราการน้ำครับเป็นนกอายุประมาณ8 เดือน9 เดือนพี่น้อง นะครับพอลงคนกับว่าพ่อแอบหล่อลาว่าสั่นผมว่า ขันคู่ดีครับพี่น้อง นะครับขันคู่ดีเสียงดีนะครับแต่ว่า ผมก็บ่ค่อยได้ฟังดอกบ่ค่อยได้อยู่เฮียนนะครับวันนี้ก็ไปซอยงานอยู่วัดเพิ่นหมดมื้อเลย ไปเข่งกองยาวนะครับ นี่ นก จากไอเตนะครับผมตัวนี้โล75ครับพี่น้องมันเป็นปลาลอยเด้ โล75ครับ คารมดีครับมีเทพพนมน้ำครับนี่ ย่ำคู่นี่ยกปีกน้ำ ครับรอติดตามผลงานกันแล้วกันครับ มานี่ครับผม ตอนนี้ป้าลอยครับนี่อายุกงโอ้ปีกว่าแล้วครับนกต้อได้จากหน้าหมอลำแม่ปฐมนะครับหัวหน้าคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะหน้าดาบสอนนั่นแหละเนาะกันพอเป็นแฟนคลับหมอลำ ปฐมบันเทิงศิลป์คือจักครับพี่น้องเป็นนกเสียงกลางนะครับวันอังคารนะครับมื้ออื่น ผมสีแหกครับพี่น้องแหกเขาพะเนียด นะครับเนี่ยปลาลอย จังสีขันบ่ขันพี่น้องแต่ว่าเฮียนขันนะครับนี่มาฮอดบ้านได้ยินเสียงขันอยู่ มื้ออื่นสิ สีแอบครับสีแหกเขาพเนียดครั้งแรกนะครับวันอังคารนะครับ พี่น้อง ครับตำราพอผู้เฒ่าก็ผ้าเหรียญนก ก็เขาพเนียดวันอังคารครับผม มื้ออื่นก็เจอกันครับผม เจ้าหมอลำนะครับตั้งชื่อให้เจ้าหมอลำนะครับนี่ มีเสียงซอพร้อมครับเป็นนกงามเด้พี่น้องแต่ว่านกหางบ่ดีครับ ครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานครับมื้ออื่นสิเป็นได้หรอกครับพี่น้องใส่ทีมคือเก่าละ ครับผมเอาสามารถอันเดียวนะครับรอบนี้ ครับผมอันหนึ่งสิปีนเอานะครับ ครับพี่น้องตัวนี้เป็นเจ้าสามกุ้งหอยนะครับเฉลยแต้มที่7ของเจ้าปีแก้ว นะครับแต้มที่7ของเจ้าปีแก้วพี่น้องกะแบ่งอยู่ครับแบ่งอยู่สามกุ้งหอยนะครับ เป็นนกปลาจากสมุทรปราการครับ ครับผม ตัวนี้ก็แบ่งราคาเท่าเดียวครับพี่น้องสามกุ้งหอยนะครับเป็นนกปลาเลย แบ่งให้พี่น้องไป FC นะครับผู้ใดสนใจนะครับ 1,000 บาทนะครับบ่ลงกงนะพี่น้องนะกงบ่ได้แบ่งนะครับแบ่งแตะนกเด้อแต่สิพาเบิ่งโตตนชัดๆครับผม เมืองพี่น้องเมืองไร่ครับกันบ่ได้แบ่ง นะครับกันบ่ได้แบ่งราคา1,100ผมก็เสียไว้นี่นะครับพี่น้องไว้แต่ฟังเสียงนะครับเป็นนกมงคล เป็นนกสามกุกหอยนะครับ ถึงว่าเป็นสามกุกเต็มกระยานะครับพี่น้องเมืองไร่ครับนี่ ความเชื่องนิ่งครับนิ่งเลยนิ่งแน่นอนนะครับ พันเดียวว่าแพงครับพี่น้องนะครับ ทางหัวหันกับเลี้ยงปีหนึ่งอะ ผมได้ประมาณ เดือนธันวาครับ นะครับแต้มที่7ประมาณเดือนธันวาคมช่วงนั้นแม่ผมไปอยู่น้ำนะครับแม่ผมออกจากงานไปอยู่น้ำผมอยู่บ้านพักอยู่สมุทรปราการนะครับผมได้ตัวนี้มา ครับผม 1,000 บาทครับ 1,000 บาทไม่รวมส่งไม่รวมกรงนะครับขายเฉพาะตัวนกครับ โทรศัพท์ 0887413944 ครับ น้องดินเดียดก็มีนะครับเด้อบัดนี้ดินเดียดมีแล้วครับโทรมาได้ครับดินเดียดมีแล้ว ครับสนใจโทรมาได้ครับผมเจ้าสามกูห้อยนะครับเป็นนกเสียงหน่อยครับผมเสียงเล็กเสียงเล็กนะครับเล็กไปกลาง คาร่มมีพอได้ฟังนะครับคาร่มปลาเป็นนกปลานะครับผม ครับผม ประมาณนี้แหละพี่น้องนก ปลาอยู่เฮียนก็ได้ครับตอนนี้ก็มีแต่ กงเป่า เอามาจากบ้านน้องไส้ครับนี่กงนี่ไว้แต่เฮียนนี่แหละพอดีอยู่หันกับบ่ได้เลี้ยงนกนะครับก็เลยเอามาถิ่มไว้จะใส่นกซะเลยนะครับผม มันสุกร์นี่นะครับมันอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์เสาร์อาทิตย์สิฮอดนะครับหยุดยาวนี่แหละ ผมว่าสิไปหาไอ้เต้อยู่ครับผม ก็เลยสิพาไปเบิ่งมันจะไปเอานกฝากซี่มาซ้ำไว้ยัก2-3ตัวครับพี่น้อง พอได้แอบปีหน้านะครับ ตัวนี้ก็ผมเสียวกลับไปสมุทรปราการน้ำครับนี่ลูก75นะครับบ่ท่านเปิดราคาพี่น้อง <coughs> อย่าเพิ่งเอาต่อครับ มันจะเป็นจังสีที่ให้จังสีดีจังสีซัวสีดี นะครับให้ผมได้อันนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงพี่น้อง
เขาขายบ่ดี
ตะกี้พญายกันซื้อไก่มา100ขายหกขายหาไปกันแล้วซื้อน้ำแดง
อยู่คุ้มเดียวกันบ่ครับหญิงเจ้า ลุงน่ะ ครับหญิงไหม
ที่เดียวกันจะได้
เขาหญิงไหมลูกคุ้มเดียวกันบ่
กลุ่มเดียวกันเลยเรามันก็ชี้มันกับตรงขามเงี้ยเนาะขามเฮ็ดร้านน่ะเดี๋ยวชี้มันน่ะ
บ่คู่พี่น้องบ่คู่นะครับนกไม่ตื่นแต่ว่าอยู่คู่ผู้เดียวคู่เด้คู่เดียวนี่คู่
หาดูมือได้หรอ นั่นน่ะเงี้ยแง่
ครับจดกับเจ้าหลังค่ำบ่จดบ่คู่พี่น้องนี่
บ่เห็นเสียไอ้นี่ไปดูอยู่นี่ไอ้นี่เอานกไปให้ดูบ่
เจ๊ มันว่าท่านอยากเห็นพญายอยู่ดอก
ไปดูอยู่เอานกไปเก่งดูอยู่
บ้านก็น้องต่อเนี่ยตลาดน้องต่อเนี่ย
น้องตัวคน